เอาทำอะไรกัน โอ้โห ไอ้ไรหยุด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  เชือกพันหางแล้วนะ มานี่มามามาหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน โอ้โห แล้วจะเอาออกยังไงกันนะ หยุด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  ต้องให้ม้าสงบก่อนครับเดี๋ยว อันตรายครับ มามามาหยุดหยุด
การเอาออกแบบนี้อาจได้รับอันตรายนะครับ เพื่อนๆก็ ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าเข้าข้างหลังม้านะครับ
อย่าเข้าข้างหลังนะครับพยายามอย่าเข้าข้างหลัง
ควรจะอยู่เบี่ยงๆด้านด้านข้างนะครับ อย่าอย่าไปอยู่หลังโดยตรงนะครับ และควรจะมีคนช่วยจับนะครับ จับม้าไว้นะครับ เพราะว่าอันตรายมากนะครับ ถ้าพันนิ้วหรือว่าม้าวิ่งนะครับ
ค่อยออกมามานี่มา ไล่ไล่
บาดบาดแขนบาดขาได้นะครับ นิ้วอาจได้รับอันตรายได้นะครับ
หยุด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 
ควรมีถุงมือนะครับ